สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ น้องมดโปเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็ จะมา บอกรหัสคูปองเกมเศรษฐีนะครับ ก็ อย่างแรกเราเข้าไปเกมเศรษฐีนะครับ รอก่อนแป๊บนึงนะ ไม่ได้เปิดเสียงนะครับ อืมช่วงนี้ก็อยู่กับอีเวนต์ใหม่นะครับ คืออีเวนต์มันจะวันที่ ยี่สิบสองพฤศจิกายน สองห้าเก้า นะครับ วันนี้ผมก็ มาอาสานะครับบอกรหัสทั้งสองนะครับ รหัส คูปองสมนาคุณกับรหัส คูปองลูกบาศก์นะครับ เดี๋ยวผมดูของก่อน ก็ ผมก็จะมาบอกรหัส สมนาคุณคูปองก็คือรหัสนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ของสมนาคุณจดตามผมด้วยครับ นะครับลบออกก่อน หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ห้าเก้าสอง เจ็ด หกหนึ่งสองเก้าแปดนะครับ หนึ่งสองเก้านะครับพูดผิดครับผมขอโทษ แล้วต่อไปนะครับ สี่สอง ศูนย์ สี่สองศูนย์ ผิดนะครับ สี่สองศูนย์เจ็ดนะครับนี่ครับรหัสครับ ดูนะครับนี่ครับรหัส โอเครหัสนี้ ยืมลูกบาศก์ ก็จะมาบอกกันรหัสตัวนี้ครับ สี่หกสองหนึ่งนะครับ นะครับ ผมใส่แล้วนะฮะต่อไปก็ แปดหกศูนย์เก้านะฮะรหัสนะครับ หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ สองเก้าหก สามนะฮะโอเค นี่ก็เป็นรหัสคูปองลูกบาศก์นะฮะ แต่คงผมกดไปแล้วผมกดตกลงไม่ได้นะครับเพราะว่าของมันซ้ำนะครับแค่ แค่นี้นะครับ จบแล้วครับรหัสคูปองลูกบาศก์หรือใคร ไม่ถนัดตรงนี้ก็เข้ามาด้านนี้ก็ได้นะครับ มีย้ายแบบนะครับ ครับใส่คูปองนะ โอเคนะฮะ ยังไงคลิปนี้ผมลาละ ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม